ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวระเบิดนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวระเบิดเชอรี่นะครับ ก็จะเปิดไฟได้นะครับ
ชูมาให้ดูใกล้ๆกล้องสิลูกเออ
นี่นะครับ และระเบิดเชอรี่ตรงนี้ก็จะสามารถถอดออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ
ชูมาดู ชูมาดูนั่นแหละ
แบบนี้นะครับ อืม ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวระเบิดตุ่นนะครับ ตัวระเบิดตุ่นก็สามารถหมุนตรงนี้ เพื่อจะเปลี่ยนหน้าได้นะครับ แบบนี้นะครับ
ไหน อืม
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวระเบิดพริกนะครับ เราต้องกดที่ตามันก่อนนะครับ แล้วก็กด บนหัวมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ไหน
แบบนี้
กดปุ๊บก็ตาเด้งออก
ก็
กดที่หัว ตาเด้งออกมา
นี่
มันทำอะไรได้มั่งอ่ะสามตัวเนี้ย
ตัวแรก ตัวแรกถ้าเป็นในเกม นะครับ ก็ จะ วางและต้องรอ และตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับ
ชูมาดูตัว อืม
ตัวต่อไป
ไปเป็นกับดักระเบิดใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วอันต่อไปเชอรี่
ตัวต่อไประเบิดเชอรี่นะครับ ตัวเนี้ยถ้าวางแล้ว ก็จะระเบิดเป็นสามคูณสามช่องนะครับ
อืม ระเบิดวงกว้างสามช่อง
ตัวนี้ก็จะเป็นระเบิดพริกนะครับ ตัวนี้จะถ้าเราวางไปก็จะระเบิดทั้งแถวนะครับ
อืม เป็นแถวยาวเนาะ โอเค แล้วไงต่อ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ช่องอะไร
ฝากช่องกรกรรณ์รีวิวด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย